Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher โมในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยที่ 18 วันและคืนเรื่องที่ 4 เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันว่า เมื่อวานนี้ วันนี้ พรุ่งนี้คืออะไร เมื่อวานนี้คือเหตุการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆ เช่น เมื่อวานนี้เป็นวันพุธ วันนี้นะคะ คือเหตุการณ์ปัจจุบันที่เด็กๆทำอยู่ในตอนนี้ เช่น วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี เด็กๆกำลังอยู่ในห้องเรียนออนไลน์กับ Teacher โมนั่นเองค่ะ และวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ คือเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น เช่น วันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ แล้ววันพรุ่งนี้เด็กๆจะได้ทำอะไรนะ และในช่วงนี้ ในเวลานี้ และในวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ เด็กๆ คะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า 59 เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าลายเส้นในภาพนั้นเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพนกฮูกใช่ไหมคะ Teacher โมนะคะ จะพาเด็กๆมาประดิษฐ์หน้ากากนกฮูกให้สวยงามตามขั้นตอนที่กำหนดให้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพนกฮูกให้สวยงาม เด็กๆดูสิคะ Teacher โมระบายสีสวยงามไหมเอ่ย และต่อไปนะคะ ให้เด็กๆตัดภาพนกฮูก เจาะตาและเจาะข้างตาทั้งสองข้างของนกฮูก และให้เด็กๆนะคะ ใช้หนังยางร้อยที่รูเจาะไว้สำหรับคล้องหูนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher โมก็มีความรู้เกี่ยวกับเมื่อวานนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้ พร้อมกับกิจกรรมที่ดีๆ น่าสนใจมาให้เด็กๆได้ทำเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and